สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยนะคะ วันนี้เรามีการไปส่งมอบรถลูกค้ากันถึงที่บ้านนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะไปทานข้าวกับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เอาในส่วนของตัว Stormtrak นะคะ ไปให้ลูกค้าได้ test drive กันถึงที่บ้านเลย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ไปกันเลย เย
เย้
้
นะครับ
แล้วก็มาถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ปอง
แน่นอน วันนี้เรามีโอกาสได้มาส่งมอบลูกค้านะครับ ส่งมอบรถ Ford EVEREST Titanium Plus 4x2 นะครับ สีเทาดำคันนี้นะครับ ที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าเป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับร้านเฟอร์นิเจอร์ไม่สามารถที่จะไปรับรถที่โชว์รูมได้ เราก็บริการถึงหน้าร้านกันเลยนะครับ
แล้ววันนี้เรายังนำกิจกรรมพิเศษนะคะ มาถึงลูกค้าเลยมาถึงคุณแม่ถึงที่บ้านเลยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างคะวันนี้
ใช่ครับ เรามีรถ Stormtrak นะครับมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ทดลองขับด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการเลี้ยงขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ว้าว กะเลี้ยงข้าวเป็นการขอบคุณลูกค้านะคะพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวนี้เพิ่นกสิมาเบิงรถมาทดลองขับรถ
ใช่ครับผม แมนครับ
Stormtrak กันน้ำฮอตบาทฮอตเงินเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยความรู้สึกว่า
ใช่ครับ
ในการรับรถคันนี้นะคะกับ Ford EVEREST Titanium Plus กับ Ford ขอนแก่นสหชัยของเรา
ใช่ครับ
ได้รับความประทับใจอะไรยังไงบ้างเนาะ
ใช่ครับทำไมถึงต้องเลือกเรานะครับทำไมถึงต้องเลือกฟอร์ดสหชัยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสดๆกันเลยไปเลยค่ะเย้
ไปเล ย สวัสดีครับคุณแม่ครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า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 
เป็นไงครับเห็นรถแล้ว
โอ้
ถือใจบ่
งามมักอยู่จ้าได้ยินแต่เขาว่า
นี่เขาว่า
จ้า
จังไหน
ว่ามันงามก็เลยอยากได้
บัดนี้เป็นของเจ้าของแล้วงามครับเก่าๆนะแม่เนาะครับผมมีความประทับใจอย่างไรครับถึงได้ไปเลือกซื้อกับฟอร์ดสหชัยขอนแก่น
จ้า เห็นคนขี่มาซื้อตู้แล้วก็เลยมัก
หมอก็เลยมักกันครับการบริการมาฮอดบ้านฮอดซองเนาะ
จ้า
ครับผมไฟแนนซ์เร็วบ่แม่รวดเร็วบ่
เร็ว
แป๊บเดียวอนุมัติเนาะ
จ้า
จองรถด่วนบ่
บ่จ้า
แป๊บเดียวก็ได้เนาะแม่เนาะ
ฮะ
การบริการเป็นยังไงให้ลูกหลานมาดูแล
โอ้ดีดี <laughs> ดีใจ
<laughs> ครับ
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
หลาย
ครับผม
เป็นลูกเป็นหลานกันแล้ว
รอบแล้ว
ครับ
จ้า
มื้อนี้มาพร้อมครับ แนวอยากแนวกินแม่เห็นยังมาให้กินเนาะ
ลาบงัวกับต้มงัวจ้ะ
โอ้ย หาใช้ได้อีกนะครับหาใช้ได้อีก มีอย่างอีกนะครับ มีก้อยซอยจุ
จ้ามีมัม
มาถึงต้องกินซอยจุ
นั่นแหละครับมาหอดพี่แล้วนะครับ ครับผม
ซอยจุถ้าไม่ได้กินซอยจุแสดงว่ามา
มาบ่ฮอด <laughs> ได้ครับผมเนาะกับวันนี้กะขอบคุณหลายๆนะครับ คุณแม่ที่ให้โอกาสลูกหลานได้มาดูแลนะครับ ก็หวังว่านะครับขั้นต่อๆไปนะครับก็ฝากแนะนำในเด้อนะครับฝากแนะนำฝากบอกแน่นะครับพอไปขอนแก่นก็แวะไปเยี่ยมไปชมไปกินกาแฟก็ได้นะครับ
ไปอยู่ดอก
นะครับผมผ่านเข้าไปเรื่อยๆเนาะ
มีผู้อยากได้อีกอยู่ดอก
ได้ครับผมฝากแนะนำได้เด้อ
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังฮิตอันฟอร์ด
แมนครับแต่อย่างไรก็อย่าลืมฟอร์ดสหชัย
จ้า
ขอนแก่นนะครับผม
จ้า
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการกินเลี้ยงเบาๆนะครับสำหรับการเฉลิมฉลองรถใหม่ของคุณแม่นะครับผม